มราคาคุยบ่เนาะ <laughs> ลองดูนะคะ ลองลูกนี้แหละค่ะเนาะอืม ลองเบิงอืมลองดูนะคะ อืมแต่สะอ่อนแต่ละลูกแต่ละหน่วยพุ่นนะ มีแต่หน่วยงามๆเนาะ ก็ห่อบ่ทันแล้วค่ะพี่น้องห่อบ่ทันแล้วเพราะว่า อันนั้นเนาะ ห่อบ่ทันแล้วสามปีเนาะอืมถ้าเป็นกิ่งตอนก็ได้กินเร็วพี่น้องสองปีก็ได้กินเนาะค่ะเนาะ อ่า คลิปนี้ไม่ได้กะ <laughs> ขอจบไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะเจอสวนเราเองค่ะเนาะอืม เอ ก็จะมีอยู่สามต้นเนาะค่ะเนาะชมพู่อาจจะมีอยู่สามต้นเนาะ มีอยู่สามต้นใหญ่ๆเลยนะคะงามอีหลีค่ะพี่น้องมีแต่หน่วยงามๆปลอดสารด้วยค่ะเนาะเฮาบ่ได้ฉีดยาปลอดสารกินแบบอันนี้เลยมั่นใจเพราะว่าเฮาปลูกเองเนาะจากยายแม่ของไม่ได้เพิ่นมากินอ่า ชอบกินอ่าผลไม้เนาะอืมคันอยู่ในสวนบ่มีเพิ่นก็จะซื้อตลอดล่ะค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าบังเอิญเนาะกะเฮากับพี่น้องได้กินแน่นอนเนาะแต่ว่าเฮาก็มีระยะเวลาการรอคอยเนาะค่ะเนาะ บ่ว่ากันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ ก็จะมีทุกอย่างล่ะค่ะฝรั่งอีหยังเฮาก็ปลูกคือกันเนาะเดี๋ยวก่อนจะไปให้ยายสวนเราเองค่ะเนาะอืม เอ ก็จะมีอยู่สามต้นเนาะค่ะเนาะชมพู่อาจจะมีอยู่สามต้นเนาะ มีอยู่สามต้นใหญ่ๆเลยนะคะ <laughs> ก่อนจะไปให้ยายก็ลองซิมเบิ่งก่อนเนาะลองชิมดูก่อนเนาะค่ะเนาะอืมชิมเบิ่งว่ามันจะอันนี้โมเนาะจะหวานจะอันนี้ซ้ำใดเนาะอืม <laughs> ก่อนจะไปให้ยายก็ลองชิมเบิ่งก่อนเนาะลองชิมดูก่อนเนาะค่ะเนาะอืมชิมเบิ่งว่ามันจะอันนี้โมเนาะจะหวานจะอันนี้ซ้ำใดเนาะอืมสวนเราเองค่ะเนาะอืม เอ ก็จะมีอยู่สามต้นเนาะค่ะเนาะชมพู่อาจจะมีอยู่สามต้นเนาะ มีอยู่สามต้นใหญ่ๆเลยนะคะ ไปเก็บอ่าไปเก็บชมพู่มาค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> เก็บชมพู่มาไปเก็บ จะเอาไปให้ยายลูกโตๆเลยค่ะสมราคาคุยบ่เนาะ <laughs> ลองดูนะคะลองลูกนี้แหละค่ะเนาะอืม ลองเบิงอืมลองดูนะคะ อืมสวนเราเองค่ะเนาะอืม เอ ก็จะมีอยู่สามต้นเนาะค่ะเนาะชมพู่อาจจะมีอยู่สามต้นเนาะ มีอยู่สามต้นใหญ่ๆเลยนะคะเขาจะเฮ็ดหยังคือกันเนาะค่ะเนาะ ก็มีระยะเวลาของเพิ่นคือจังชมพู่นี่ปลูกบ่โดนก็ได้กินค่ะพี่น้องปลูกบ่โดนก็ได้กินเนาะอ่าสองปีอืม สองปีสมราคาคุยบ่เนาะ <laughs> ลองดูนะคะลองลูกนี้แหละค่ะเนาะอืม ลองเบิงอืมลองดูนะคะ อืมแต่สะอ่อนแต่ละลูกแต่ละหน่วยพุ่นนะ มีแต่หน่วยงามๆเนาะ ก็ห่อบ่ทันแล้วค่ะพี่น้องห่อบ่ทันแล้วเพราะว่า อันนั้นเนาะ ห่อบ่ทันแล้วค่ะ <laughs> ชมพู่สวยๆงามอีหลีเด้อพี่น้องพุ่นนะสวนเราเองค่ะเนาะอืม เอ ก็จะมีอยู่สามต้นเนาะค่ะเนาะชมพู่อาจจะมีอยู่สามต้นเนาะ มีอยู่สามต้นใหญ่ๆเลยนะคะ ลูกใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ งามอีหลีค่ะหน่วยใหญ่หน่วยอันนี้อีหลีเนาะ พุ่นนะ จะไปให้อันนี้เนาะไปให้ยาย ไปเก็บอ่าไปเก็บชมพู่มาค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> เก็บชมพู่มาไปเก็บ จะเอาไปให้ยายลูกโตๆเลยค่ะจะขาดช่วงบ่โดนดอกผลไม้อยู่ในสวนไม่เด็บเนาะเพราะว่าเฮาปลูก ปลูกไว้ทุกอย่างล่ะค่ะเนาะเฮาก็ได้กินตามฤดูกาล อ่าผลไม้ตามฤดูกาล ลูกใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ งามอีหลีค่ะหน่วยใหญ่หน่วยอันนี้อีหลีเนาะ พุ่นนะ <laughs> จะไปให้อันนี้เนาะไปให้ยายได้สามปีเนาะอืมถ้าเป็นกิ่งตอนก็ได้กินเร็วพี่น้องสองปีก็ได้กินเนาะค่ะเนาะ อ่า คลิปนี้ไม่ได้กะ <laughs> ขอจบไปซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะเจอ ลูกใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ งามอีหลีค่ะหน่วยใหญ่หน่วยอันนี้อีหลีเนาะ พุ่นนะ <laughs> จะไปให้อันนี้เนาะไปให้ยายยานค่ะ <laughs> ชมพู่สวยๆงามอีหลีเด้อพี่น้องพุ่นนะยานค่ะ <laughs> ชมพู่สวยๆงามอีหลีเด้อพี่น้องพุ่นนะ งามอีหลีค่ะพี่น้องมีแต่หน่วยงามๆปลอดสารด้วยค่ะเนาะเฮาบ่ได้ฉีดยาปลอดสารกินแบบอันนี้เลยมั่นใจเพราะว่าเฮาปลูกเองเนาะจากสะออนแต่ละลูกแต่ละหน่วยพุ่นนะ มีแต่หน่วยงามๆเนาะ ก็ห่อบ่ทันแล้วค่ะพี่น้องห่อบ่ทันแล้วเพราะว่า อันนั้นเนาะ ห่อบ่ทันแล้วสะออนแต่ละลูกแต่ละหน่วยพุ่นนะ มีแต่หน่วยงามๆเนาะ ก็ห่อบ่ทันแล้วค่ะพี่น้องห่อบ่ทันแล้วเพราะว่า อันนั้นเนาะ ห่อบ่ทันแล้วพี่น้องได้กินแน่นอนเนาะแต่ว่าเฮาก็มีระยะเวลาการรอคอยเนาะค่ะเนาะ บ่ว่างามอีหลีค่ะพี่น้องมีแต่หน่วยงามๆปลอดสารด้วยค่ะเนาะเฮาบ่ได้ฉีดยาปลอดสารกินแบบอันนี้เลยมั่นใจเพราะว่าเฮาปลูกเองเนาะจากกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะสมราคาคุยบ่เนาะ <laughs> ลองดูนะคะลองลูกนี้แหละค่ะเนาะ ลองเบิ่ง ลองดูนะคะ อืม มุดก็หลายหลาย <laughs> พอมุดแตกร่างออกมาเฮาก็หยุดเนาะค่ะเนาะมื้อนี้อากาศครึมๆอยู่ค่ะพี่น้องอากาศครึมๆอยู่คิดว่าจะห่อห่ออีกเนาะค่ะเนาะเนี่ยเฮาจะเฮ็ดหยังคือกันเนาะค่ะเนาะ ก็มีระยะเวลาของเพิ่นคือจังชมพู่นี่ปลูกบ่โดนก็ได้กินค่ะพี่น้องปลูกบ่โดนก็ได้กินเนาะอ่าสองปีอืม สองปี กรอบหวานพี่น้องอืม หวานอีหลีเนาะอืม หวานแห้งพี่น้อง <laughs> หวานอืม ก็จะมีทุกอย่างแหละค่ะฝรั่งอีหยังเขาก็ปลูกคือกันเนาะเดี๋ยวก่อนจะไปให้ยาย <laughs> กันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ งามอีหลีค่ะพี่น้องมีแต่หน่วยงามๆปลอดสารด้วยค่ะเนาะเฮาบ่ได้ฉีดยาปลอดสารกินแบบอันนี้เลยมั่นใจเพราะว่าเฮาปลูกเองเนาะจาก กรอบหวานพี่น้องอืม หวานอีหลีเนาะอืม หวานแห้งพี่น้อง หวานอืมก็จะมีทุกอย่างแหละค่ะฝรั่งอีหยังเฮาก็ปลูกคือกันเนาะเดี๋ยวก่อนจะไปให้ยาย <laughs> สามปีเนาะอืมถ้าเป็นกิ่งตอนก็ได้กินเร็วพี่น้องสองปีก็ได้กินเนาะค่ะเนาะอ่าคลิปนี้ไม่ได้กะ <laughs> ขอจบไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะเจอ <laughs> ก่อนจะไปให้ยายก็ลองซิมเบิ่งก่อนเนาะลองชิมดูก่อนเนาะค่ะเนาะอืมชิมเบิ่งว่ามันจะอันนี้โมเนาะจะหวานจะอันนี้ซ้ำใดเนาะอืมทานค่ะ <laughs> ชมพู่สวยๆงามอีหลีเด้อพี่น้องพุ่นนะ <laughs> ก่อนจะไปให้ยายก็ลองซิมเบิ่งก่อนเนาะลองชิมดูก่อนเนาะค่ะเนาะอืมชิมเบิ่งว่ามันจะอันนี้โมเนาะจะหวานจะอันนี้ซ้ำใดเนาะอืมไปเก็บอ่าไปเก็บชมพู่มาค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> เก็บชมพู่มาไปเก็บ จะเอาไปให้ยายลูกโตๆเลยค่ะสมราคาคุยบ่เนาะ <laughs> ลองดูนะคะลองลูกนี้แหละค่ะเนาะอืมลองเบิ่งลองดูนะคะอืมสมราคาคุยบ่เนาะ <laughs> ลองดูนะคะลองลูกนี้แหละค่ะเนาะอืมลองเบิ่งลองดูนะคะอืมไอ้นี่แหละพี่น้องผลไม้ตามฤดูกาลเขาก็จะมีกินตลอดเนาะค่ะเนาะมีกินตลอดเฮาปลูกเนาะ <laughs> คือปลูกอยากหยังกับปลูกเลยพี่ลูกใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้องค่ะงามอีหลีค่ะหน่วยใหญ่หน่วยอันนี้อีหลีเนาะพุ่นนะ <laughs> จะไปให้อันนี้เนาะไปให้ยาย <laughs> ก่อนจะไปให้ยายก็ลองซิมเบิ่งก่อนเนาะลองชิมดูก่อนเนาะค่ะเนาะอืมชิมเบิ่งว่ามันจะอันนี้โมเนาะจะหวานจะอันนี้ซ้ำใดเนาะอืมสวนเราเองค่ะเนาะอืมเอก็จะมีอยู่สามต้นเนาะค่ะเนาะชมพู่อาจจะมีอยู่สามต้นเนาะมีอยู่สามต้นใหญ่ๆเลยนะคะทานค่ะ <laughs> ชมพู่สวยๆงามอีหลีเด้อพี่น้องพุ่นนะแต่สะอ่อนแต่ละลูกแต่ละหน่วยพุ่นนะมีแต่หน่วยงามๆเนาะก็ห่อบ่ทันแล้วค่ะพี่น้องห่อบ่ทันแล้วเพราะว่าอันนั้นเนาะห่อบ่ทันแล้วไอ้นี่แหละพี่น้องผลไม้ตามฤดูกาลเฮาก็จะมีกินตลอดเนาะค่ะเนาะมีกินตลอดเฮาปลูกเนาะ <laughs> คือปลูกอยากหยังกับปลูกเลยพี่งามอีหลีค่ะพี่น้องมีแต่หน่วยงามๆปลอดสารด้วยค่ะเนาะเฮาบ่ได้ฉีดยาปลอดสารกินแบบอันนี้เลยมั่นใจเพราะว่าเฮาปลูกเองเนาะจากลูกใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้องค่ะงามอีหลีค่ะหน่วยใหญ่หน่วยอันนี้อีหลีเนาะพุ่นนะ <laughs> จะไปให้อันนี้เนาะไปให้ยายสมราคาคุยบ่เนาะ <laughs> ลองดูนะคะลองลูกนี้แหละค่ะเนาะอืมลองเบิ่งลองดูนะคะอืมมุดก็หลายหลาย <laughs> พอมุดแตกร่างออกมาเฮาก็หยุดเนาะค่ะเนาะมื้อนี้อากาศครึมๆอยู่ค่ะพี่น้องอากาศครึมๆอยู่คิดว่าจะห่อห่ออีกเนาะค่ะเนาะเนี่ย งามอีหลีค่ะพี่น้อง มีแต่หน่วยงามๆปลอดสารด้วยค่ะเนาะเฮาบ่ได้ฉีดยาปลอดสารกินแบบอันนี้เลยมั่นใจ เพราะว่าเฮาปลูกเองเนาะจากสวนงามอีหลีค่ะพี่น้อง มีแต่หน่วยงามๆปลอดสารด้วยค่ะเนาะเฮาบ่ได้ฉีดยาปลอดสารกินแบบอันนี้เลยมั่นใจ เพราะว่าเฮาปลูกเองเนาะจากสมราคาคุยบ่เนาะ <laughs> ลองดูนะคะ ลองลูกนี้แหละค่ะเนาะ ลองเบิ่ง ลองดูนะคะ อืม ไอ้นี่แหละพี่น้องผลไม้ตามฤดูกาลเฮาก็จะมีกินตลอดเนาะค่ะเนาะมีกินตลอดเฮาปลูกเนาะ <laughs> คือปลูกอยากหยังก็ปลูกโลดพี่ไอ้นี่แหละพี่น้องผลไม้ตามฤดูกาลเฮาก็จะมีกินตลอดเนาะค่ะเนาะมีกินตลอดเฮาปลูกเนาะ <laughs> คือปลูกอยากหยังก็ปลูกโลดพี่แม่ของไม่ได้เพิ่นมากินอ่าชอบกินอ่าผลไม้เนาะคันอยู่ในสวนบ่มีเพิ่น